ตอนที่ 1 แก้วผู้ซื่อสัตย์ ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าแก้ว แก้วเป็นเด็กที่ครอบครัวฐานะยากจน บ้านมีเพียงกระท่อมเล็กๆ กับทุ่งนาที่ช่วยกันทำกินไปวันต่อวัน แม้ชีวิตจะไม่ร่ำรวย แต่แก้วก็เติบโตขึ้นมาด้วยหัวใจที่อบอุ่นและซื่อสัตย์ เขาไม่เคยเอาของใครมาเป็นของตัวเอง ไม่โกหก และไม่เคยทรยศต่อคำพูดที่ให้ไว้ ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านมักพูดกับลูกหลานว่า อยากให้เจ้าซื่อสัตย์เหมือนแก้วนี่แหละ เพราะแม้จะเป็นเพียงเด็ก แต่ทุกคนก็เห็นตรงกันว่า แก้วมีจิตใจที่ตรงไปตรงมา วันหนึ่ง ขณะที่แก้วกำลังเดินเล่นอยู่ในป่าริมหมู่บ้าน เขากับเพื่อนๆ ก็สะดุดเข้ากับห่อผ้าเก่าๆ ที่ถูกวางซ่อนอยู่ใต้กอหญ้า เพื่อนคนหนึ่งรีบเข้าไปหยิบออกมาแกะดูด้วยความอยากรู้ และสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าทำให้ทุกคนตาโต ในห่อนั้นเต็มไปด้วยเหรียญเงินเงาวับนับสิบๆ เหรียญ เพื่อนๆ ต่างร้องด้วยความตื่นเต้น นี่มันเงินจำนวนมากเลยนะ ถ้าเราเอาไปแบ่งกันซื้อของเล่นซื้อขนม คงมีความสุขไปนาน เด็กอีกคนรีบเสริม ใช่แล้ว ไม่มีใครเห็นหรอกว่ามันอยู่ที่นี่ ถ้าเราเก็บเอาไว้เองก็ไม่ผิดอะไร แต่แก้วกลับยืนนิ่ง มองห่อผ้านั้นด้วยความรู้สึกหนักอึ้งในใจ เขารู้ดีว่าเงินจำนวนนี้ไม่ใช่ของตนเอง มันต้องเป็นของใครสักคนที่ทำหล่นหายไป และตอนนี้คงกำลังเดือดร้อนใจอยู่แน่ๆ แก้วจึงพูดกับเพื่อนๆ ว่า นี่ไม่ใช่ของเรา เราควรนำไปคืนให้ผู้ใหญ่บ้าน แล้วเขาจะประกาศตามหาคนที่ทำหาย ทันทีที่พูดออกไป เพื่อนๆ หลายคนทำหน้าไม่พอใจ เธอ แก้ว เจ้าซื่อเกินไปแล้ว ใครเขาจะรู้เล่าว่าเราเป็นคนเก็บได้ ถ้าเป็นเจ้าเมืองหรือพวกคนรวย เขาก็มีเงินมากอยู่แล้ว เราเก็บไว้ก็ไม่เห็นเป็นไร คำพูดเหล่านั้นทำให้แก้วลังเลอยู่ชั่วครู่ ความอยากได้เริ่มก่อกวนในใจ เขาคิดถึงเสื้อผ้าใหม่ คิดถึงขนมหวานที่อยากกิน แต่แล้วเขาก็นึกถึงคำที่แม่เคยสอนเสมอว่า ลูกเอ๋ย ความซื่อสัตย์จะทำให้คนทั้งโลกเชื่อใจเรา ของที่ไม่ใช่ของเรา อย่าได้หยิบติดมือแม้เพียงน้อยนิดก็ตาม เมื่อนึกได้เช่นนั้น แก้วก็สูดหายใจลึก ตัดสินใจหยิบห่อผ้าเงินขึ้นมา แล้วกล่าวกับเพื่อนๆ ว่า ไม่ว่ามันจะเป็นของใคร ข้าจะนำไปให้ผู้ใหญ่บ้าน ใครที่ทำหายจะได้ตามมารับคืน เมื่อถึงหมู่บ้าน แก้วตรงไปยังบ้านผู้ใหญ่บ้านทันที เล่าเรื่องทั้งหมดอย่างตรงไปตรงมา ผู้ใหญ่บ้านรับฟังแล้วก็มองเด็กชายด้วยสายตาชื่นชม แก้วเอ๋ย เจ้าทำถูกแล้ว หากเด็กทุกคนในหมู่บ้านซื่อสัตย์เช่นเจ้า บ้านเมืองเราคงสงบสุขไปอีกนาน จากนั้นผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศเสียงดังผ่านฮอกระจายข่าวว่า พบห่อเงินตกอยู่ หากใครทำหายให้มารับคืนอย่างถูกต้อง ไม่นานนัก ชายชราคนหนึ่งก็วิ่งหอบหายใจมาหาผู้ใหญ่บ้าน เขาเล่าว่าเมื่อคืนตนออกไปขายของในเมือง แล้วเผลอทำเงินที่ได้หายไปกลางทาง เงินนั้นเป็นสิ่งที่เขาเก็บสะสมไว้เพื่อซื้อข้าวสารเลี้ยงครอบครัว เมื่อชายชรามาเห็นห่อเงินของตนเอง เขาถึงกับน้ำตาคลอ เขาก้มกราบแก้วแล้วพูดด้วยเสียงสั่นว่า เด็กน้อยเอ๋ย เจ้าช่วยชีวิตครอบครัวข้าไว้แล้ว หากเจ้าไม่ซื่อสัตย์ คืนนี้พวกเราคงไม่มีข้าวกิน ชาวบ้านที่มามุงดูต่างพากันชื่นชมแก้ว เสียงซุบซิบเปลี่ยนเป็นเสียงยกย่อง แก้วเป็นเด็กที่สัตย์จริงนัก เขาคือแบบอย่างของลูกหลานเรา แม้เพื่อนบางคนที่เคยอยากให้เก็บเงินไว้เองก็ยังรู้สึกละอายใจ และเริ่มเข้าใจว่า ความสุขที่ได้จากของที่ไม่ใช่ของตน นั้นไม่อาจเทียบได้กับเกียรติที่มาจากความซื่อสัตย์ คืนนั้น แก้วนั่งมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เขายิ้มออกมาอย่างสงบในใจ แม้จะไม่ได้มีเงินทองเพิ่มขึ้น แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของตำนานเด็กชายชื่อแก้ว ผู้ซื่อสัตย์ ที่ความสัตย์จริงของเขาจะนำไปสู่การผจญภัยครั้งใหม่ในวันข้างหน้า